วันนี้นะครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
ผม กับพร้อมด้วยทนายนะครับ ก็มายื่นฟ้อง คุณปารีณาไกรคุปต์ นะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยกล่าวอ้างว่าผมจะฆ่าพระเจ้าอยู่หัว ผมจะฆ่าในหลวงนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับสองโพสต์ แล้วก็มีการแชร์เป็นจำนวนมากนะครับ มีคอมเมนต์ นะครับ ซึ่งคุณปารีณาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง ดังนั้นข้อความใดก็ตามที่มาจากคุณปารีณาเนี่ยย่อมทำให้เกิดความเสียหายต่อผมในข้อกล่าวหาถือเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะผมจึงฟ้องด้วยข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพร้อมเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น
ไม่ได้ ต้องอัดเลย อัดเลย
สองล้าน สี่แสน เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ซึ่งเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็คือสามสลึงครับ
ทีนี้กระบวนการจะเป็นยังไงต่อครับหลังจากที่เรายื่นฟ้องไปแล้วศาลว่ายังไง
ตอนนี้ให้ทนายตอบเลย
ก็นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับกำหนดวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกานะครับที่ศาลจังหวัดขอนแก่นก็จะเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้อง
แล้ว
ซึ่ง วันที่สิบห้าก็เป็นวันดีครับเป็นวันเกิดของผมเองอยากจะชวนคุณปารีณามาร่วมฉลองวันเกิดที่จังหวัดขอนแก่นครับ
สิบห้า มีนา
แล้วกิจกรรมหลังหลังจากเนี้ยครับ เราจะมีกิจกรรมอะไรไหมหรือว่าจะมีการชุมนุมอะไรยังไงต่อไปไหมครับ
อ่าอันนี้รอไว้เป็น เซอร์ไพรส์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกันครับ คงไม่มีการบอกใบ้อะไรล่วงหน้าสำหรับราษฎรนะครับ ก็เที่ยวทั่วไทยนะครับเริ่มต้นที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ นี่เป็นของขวัญที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์สำหรับคุณปารีณาและคนไทยหรือเปล่า
เป็นของขวัญที่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เป็นของขวัญเล็กๆที่จะมอบให้กับพี่น้องราษฎร นะครับเป็นของขวัญเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ส่งตรงจากขอนแก่นถึงโพธาราม นะครับ ของขวัญก่อนสิ้นปีนะครับเป็นของขวัญก่อนสิ้นปีส่งตรงจากขอนแก่นถึงโพธารามแล้วก็มอบเป็นของขวัญเล็กๆให้กับพี่น้องราษฎรนะครับหวังว่าจะถูกใจผู้รับ นะครับ